ครับพี่นิว ดังๆ โอ้โห ไม่ได้ยินเนี่ย อ่ะคนต่อไปค่ะ ขอให้อะไรนะ
ขอให้เชฟมีความสุข
ขอให้เชฟมีความสุขเด็กๆต้องพูดดังๆนะ พูดเบาไม่ได้ยินอ่ะคนต่อไปค่ะ
เบียร์
อ่ะพี่เวียพี่เวีย ขอให้เชฟอะไร ให้เชฟสวยๆเหรอ อ๋อให้เชฟสวยๆอ่ะคนต่อไป อี อีไว้เพื่อนเพื่อนหน่อยลูกเร็ว ขอให้เชฟเป็นยังไงลูก
อร่อยมันเลยได้
ขอให้เชฟมีความสุขมากๆนะ ลองพูดสิลูก เอาฮ่องเต้ คนต่อไปฮ่องเต้ อ่ะคุณเต้เชิญเร็ว
หนูอยากให้เชฟดูดาว
อะไรนะ
ให้เชฟดูดาว
อ่ะคนต่อไปสิงโต อะไรนะ
ให้เชฟมีพลังไง
อ๋อให้เชฟมีพลังอ่ะ